ครับสำหรับสถานการณ์น้ำวันที่ 7 พฤศจิกายน 2567 ครับปริมาณฝน 24 ชั่วโมงย้อนหลังนะครับในวันที่ 6 ปริมาณฝนสูงสุด อยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ที่ปริมาณฝน 174 มิลลิเมตร อันดับ 2 อยู่ที่อำเภอ300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 132.5 มิลลิเมตรอันดับ 3 อยู่ที่ อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา 117 มิลลิเมตรสำหรับสถานการณ์น้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับ ปริมาณน้ำไหลผ่านสถานีวัดน้ำท่า C2 อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ วันที่ 7 อยู่ที่ 1,253 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีสำหรับแนวโน้มก็สถานการณ์มีแนวโน้มลดลงนะครับคาดว่าจะต่ำกว่า 1,000 ช่วงกลาง เดือนพฤศจิกายนนะครับ สำหรับเขื่อนเจ้าพระยาระบายอยู่ที่ 951 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เมื่อรวมกับระบายน้ำที่ เขื่อนพระราม 6 นะครับที่ 10 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจะมีปริมาณน้ำที่สถานี C29 บางไทรนะครับที่ 877 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีสำหรับสถานการณ์น้ำในภาคใต้นะครับปริมาณน้ำ ในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับ 4 แห่งมีปริมาณน้ำอยู่ที่ 5,401 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับเป็นปริมาณน้ำใช้การ 3,690 ลูกบาศก์เมตรยังคงมีปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดกลางนะครับที่มากกว่า 80% อยู่ 8 แห่งซึ่ง ระยะต่อไปนะครับกรมชลประทานจะ ดำเนินการปรับแผนระบายน้ำเพื่อให้สถานการณ์น้ำสอดคล้องกับปริมาณน้ำที่ไหลลงอ่างนะครับเพื่อให้ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อบริเวณท้ายน้ำครับสำหรับสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ครับ ยังคงมีสถานการณ์ประสบอุทกภัยอยู่ใน 2 จังหวัดได้แก่จังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เป็นปริมาณน้ำท่วมขังอยู่รวมประมาณ160 ไร่ครับ สำหรับภาคใต้นะครับปัจจุบันอยู่ในช่วงฤดูฝนนะครับสำหรับร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคใต้ตอนล่างนะครับจะมีมรสุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางนะครับพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้นะครับทำให้ช่วงนี้นะครับ ทำให้มีฝนภาคใต้หนักถึงหนักมากนะครับ สำหรับการเฝ้าระวังนะครับ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับช่วยติดตามข่าวสารและเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำจาก ทางกรมชลประทานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานการณ์น้ำฝนและน้ำท่านะครับอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าในปัจจุบันกำลังเข้าสู่ฤดูฝนนะครับของทางภาคใต้สำหรับพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับก็คือ โซนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับจังหวัดกระบี่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ เป็นอ่างเก็บน้ำของจังหวัดภูเก็ตนะครับครับสำหรับการติดตามสถานการณ์น้ำ ในช่องทางต่างๆของกรมชลประทานนะครับสามารถติดตามได้ทาง Facebook ของกรมชลประทานหรือว่าเป็น www.wmfc.rid.go.th ครับ